สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่2ของมนต์รักบิงซูนะคะ นิยายเรื่องนี้แต่งและพากย์เสียงโดยป้านวลชวนฟัง หรืออีกนามปากกากันนรันค่ะ นิยายเรื่องนี้ป้านวลแต่งขึ้นเพื่อให้ความบันเทิงแก่ผู้ฟังเท่านั้น ตัวละครเนื้อเรื่องและสถานที่ล้วนถูกสมมุติขึ้นมาทั้งหมดนะคะ ไม่มีตัวตนจริงแต่อย่างใดค่ะ หากมีเนื้อหาส่วนใดของเนื้อเรื่องที่ยังไม่ถูกใจท่านผู้ฟังป้านวลก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เราไปรับฟังมนต์รักบิงซูตอนที่2กันเลยดีกว่าค่ะ บทที่8 ลูกค้าประจำ แล้วคุณป้าเป็นอะไรมากหรือเปล่าคะ เธอถามเขาด้วยความห่วงใยแม่ของเขาจากใจจริง ก็เธอเป็นลูกค้าขาประจำของคุณป้ามา2 ปีกว่าแล้ว นึกแล้วใจหายที่ท่านจะต้องเลิกขายจริงๆหรือนี่ น้ำหวานอยากไปเยี่ยมคุณป้าจังเลย คงไม่น่าเกลียดหรอกนะ ที่เธอขอร้องเขาอย่างนี้ เขาเองก็ช่วยเธอไว้ และที่สำคัญเธอเองก็รู้จักกับคุณป้าดีทีเดียว แค่ขอไปเยี่ยมแม่เขาคงไม่เป็นไรหรอก และเมื่อเขาตกลงยอมทำตามที่เธอร้องขอ จากที่จะกลับเข้าบ้าน เธอก็กระโดดขึ้นซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ของเขา และเปลี่ยนเป้าหมายไปเยี่ยมคุณป้าขายบิงซูทันที ใช้เวลาไม่นานก็มาถึงบ้านของเขา บ้านของเขาอยู่เฟสติดกันกับเธอ หมู่บ้านที่น้ำหวานอาศัยอยู่เป็นหมู่บ้านที่ใหญ่มาก และจะมีหลายๆเฟสอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน ตั้งชื่อต่างๆกันไป เพื่อให้รู้ว่าเฟสไหนเป็นเฟสไหน แต่ละเฟสมีบ้านอยู่อาศัยประมาณเฟสละ400หลังคาเรือน บางเฟสเป็นทาวน์เฮาส์ บางเป็นบ้านแฝด และที่เป็นบ้านเดี่ยวขนาด50ตารางวาขึ้น จนถึงคฤหาสน์หลายสิบล้านก็ยังมี บ้านของคุณป้าขายบิงซู เป็นบ้านเดี่ยวหลังไม่ใหญ่นัก เหมือนกันกับบ้านของเธอ หน้าบ้านมีพื้นที่ที่ตกแต่งเป็นสวนหน้าบ้านเล็กๆ มีไม้ดอกไม้ประดับปลูกอยู่มากมายหลายพัน และมีตุ๊กตาปูนปั้นรูปสัตว์ตั้งอยู่หลายจุด ดูแล้วน่ารักดีทีเดียว พี่เขาเปิดประตูรั้วให้เธอเดินเข้าไปในบ้านของเขาก่อน แล้วบอกให้เธอนั่งรอเขาที่เก้าอี้ม้าหินอ่อน ตัวเขาเองเอารถมอเตอร์ไซค์ไปจอดบริเวณโรงจอดรถของบ้าน ยังไม่ทันที่เขาจะเรียกคุณป้า คุณป้าก็เปิดประตูออกจากตัวบ้านมาเสียก่อน พร้อมท่าเดินขยโยกเขยก เหมือนคนขาเจ็บที่เดินไม่ค่อยถนัด คุณจิตอาภารู้สึกตกใจเล็กน้อย เพราะไม่คิดมาก่อนว่าจะได้เจอสาวน้อยที่เป็นลูกค้าประจำของเธอ มาพร้อมกับลูกชายของเธอเช่นนี้ สวัสดีค่ะคุณป้า น้ำหวานรีบลุกขึ้นยืนประนมมือไหว้ทักทายคุณป้าก่อน พร้อมส่งยิ้มให้ และเธอรีบตรงเข้าไปพยุงคุณป้าบิงซู มาที่โต๊ะม้านั่งหินอ่อนที่เธอนั่งอยู่ก่อนหน้านี้ ตอนแรกคุณป้าดูจะประหลาดใจมากที่เห็นเธอ น้ำหวานจึงเริ่มต้นเล่าเรื่องที่เธอได้รู้จักกับลูกชายของคุณป้าให้คุณป้าฟัง สักพัก ลูกชายคุณป้าก็มาร่วมวงสนทนาด้วย เขาไม่ได้มาตัวเปล่า แต่มาพร้อมกับน้ำหวานและถาดขนมที่เขาไปหามาต้อนรับขับสู้เธอนั่นเอง บทที่ 9 พี่เจมส์ หลังจากได้นั่งคุยกับคุณป้าและพี่เขาอยู่พักใหญ่ เธอได้เห็นความรักความเอาใจใส่ของเขาที่มีต่อแม่ของเขาเป็นอย่างมาก สำหรับเธอแล้ว กิริยาที่เขาปฏิบัติต่อแม่ของเขานั้น มันแสดงถึงความอ่อนโยนภายในใจของเขา ซึ่งนั่นยิ่งทำให้เธอรู้สึกประทับใจในตัวเขามากกว่าเดิมเสียอีก และตอนนี้เธอได้รู้แล้วว่า เขามีชื่อเล่นว่าเจมส์ เธอก็เลยเรียกเขาว่าพี่เจมส์ตามที่คุณป้าเรียกชื่อเขาบ้าง พี่เจมส์เล่าว่าอาการป่วยที่ขาของแม่เขานั้น น่าจะต้องใช้เวลารักษาอีกหลายเดือน ดูท่าว่าพี่เจมส์ไม่อยากให้คุณป้าต้องลำบากออกไปขายของที่ตลาดอีกแล้ว ส่วนคุณป้าเองก็บ่นกับเธอด้วยว่าอดเสียดายรายได้ที่ขาดหายไปไม่ได้ แต่ถ้ามันจำเป็นและทำต่อไม่ไหว คงจะต้องเซ้งทั้งรถและอุปกรณ์การขายพร้อมสูตรไปทั้งหมด เพราะไม่รู้จะให้ใครไปขายแทนด้วย พี่เจมส์เองตอนนี้ก็ทำงานประจำอยู่ น้ำหวานได้ยินแบบนั้นแล้วรู้สึกใจหาย นี่เธอจะไม่ได้กินบิงซูอร่อยๆของโปรดของเธอแล้วหรือนี่ โอ้ ช็อกชะมัด หญิงสาวรีบละล่ำละลักบอกกับคุณป้าทันทีว่า ให้คุณป้ารอดูสถานการณ์ก่อน แต่แค่แวบเดียว ในสมองของเธอก็คิดอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ อย่าเพิ่งขายอุปกรณ์เลยดีกว่านะคะ เสียดายแย่เลยค่ะ เพราะถ้าคุณป้าขายเป็นอุปกรณ์มือสอง ก็ต้องขายถูกลงจากที่ซื้อมาอีก รอดูก่อนดีไหมคะ ถ้าหนูทำได้เอง หนูก็อยากทำบ้างจังค่ะ แต่หนูไม่มีเงินมาเซ้งรถกับอุปกรณ์ของคุณป้าหรอกนะคะ เพราะแม่ของหนูก็คงไม่เห็นด้วยแน่ๆ หญิงสาวบอกเสียงอ่อย เอางี้ไหมคะพี่เจมส์ เธอหันไปมองหน้าลูกชายคุณป้า เหมือนขอความคิดเห็น ก็พอดีกับที่เธอตั้งใจหันหน้ามาคุยกับเขา ก็พบว่าเขากำลังจับจ้องมองเธออยู่ และดูตั้งอกตั้งใจฟังในสิ่งที่เธอกำลังพูดอยู่ด้วย ว่าไงครับ เขาตอบรับเธอด้วยน้ำเสียงทุ้มนุ่มน่าฟัง และเมื่อได้สบตากับเขาตรงๆ น้ำหวานรู้สึกได้ว่า ดวงตาของผู้ชายคนนี้ ช่างดูมีพลังและมีมนต์ขลัง มันช่างแตกต่างจากสายตาหลุกหลิกของรุ่นพี่คนนั้นเสียเหลือเกิน ดวงตาของพี่เจมส์ดูมีพลังก็จริง แต่ภายในแววตานั้น ก็ฉายแววของความอ่อนโยนในเวลาเดียวกัน หลังจากตกตะลึงกับดวงตาคู่สวย น้ำหวานรีบเจรจาต่อทันที ถึงข้อเสนอของเธอที่เธอคิดขึ้นมาได้ ตอนที่10เด็กฝึกงานร้านบิงซู เสาร์อาทิตย์นี้พี่เจมส์ว่างหรือเปล่าคะ เราสองคนให้คุณป้าช่วยสอนเราทำบิงซูดีไหมคะ แล้วเราสองคนก็ไปช่วยกันขายก็ได้ค่ะ ขายเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ไงคะ ยังไงยังไงลูกค้าก็มาซื้ออยู่แล้วล่ะ ถ้าคุณป้าหายแล้วอยากกลับไปขายเอง ตอนนั้นเราค่อยว่ากันอีกที ตอนนี้เราสองคนช่วยกันขายไปพลางๆก่อนดีไหมคะ จะได้ไม่เสียลูกค้าด้วยค่ะ หญิงสาวส่งยิ้มหวานให้ฮีโร่ของเธอ ด้วยหวังว่าเขาจะเห็นดีเห็นงามไปกับข้อเสนอของเธอด้วย เธอเองยังอยากให้ร้านบิงซูคงอยู่ และก็เห็นใจคุณป้าด้วย ถ้าทางคุณป้ายังอยากรักษาร้านบิงซูไว้อยู่มาก แต่คนที่ค้านเธอกลับกลายเป็นคุณป้าเสียนี่ จะดีเหรอหนู เดี๋ยวคุณแม่ของหนูจะว่าเอาได้นะ คุณป้าค้านมาคนแรก หนูคิดว่าหนูน่าจะคุยกับแม่ได้ค่ะ หนูจะบอกคุณแม่ว่าหนูอยากลองทำงานหารายได้พิเศษดูค่ะ แต่หนูไม่คิดค่าจ้างคุณป้ากับพี่เจมส์เยอะหรอกนะคะ คิดว่ามาช่วยขายสนุกสนุก ตัวหนูเองก็ได้ประสบการณ์ด้วยไงคะ น้ำหวานไม่คิดที่จะเรียกค่าจ้างพี่เจมส์กับคุณป้าแพงหรอกค่ะ แค่จะเอาข้ออ้างบอกคุณแม่ว่าทำงานหารายได้พิเศษนิดหน่อย ลำบากหนูเปล่าๆ แต่เจมส์เองเขาก็ต้องทำงานประจำด้วยลูก ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะสิ แค่เสาร์อาทิตย์ช่วงเย็น ขายที่ตลาดหมู่บ้านเรา คุณแม่คงไม่ว่าหรอกค่ะ แค่ไม่กี่ชั่วโมงเอง อยู่บ้านหนูก็ดูหนัง ดูละครอยู่ดี ออกมาทำงานยังได้หาประสบการณ์ชีวิตค่ะ แต่ว่าก็อย่างที่คุณป้าบอก พี่เจมไหวไหมคะ เธอหันไปถามเขาด้วยสีหน้าเอาจริงเอาจัง เจมว่าไง ไหวไหมลูก คุณป้าหันไปจ้องรอคำตอบจากลูกชายด้วยอีกคน ไหวสิครับแม่ น้องน้ำหวานอุตส่าห์พยายามที่จะช่วยเราทั้งที ผมก็ต้องไหวอยู่แล้ว น้องน้ำหวานนั่นแหละ ถ้าลองทำแล้วไม่ไหว ต้องไม่เกรงใจ ต้องบอก รับปากได้ไหมครับ ค่ะ งั้นเรามาลองกันสักตั้งนะคะพี่เจมส์ น้ำหวานก็ไม่เคยขายของมาก่อน แต่จะพยายามทำให้เต็มที่ค่ะ สายตาของทั้งสองสบประสานกัน น้ำหวานเองรู้สึกเขินเอามากๆ แต่เธอไม่ยอมที่จะเป็นฝ่ายหลบตาเขา ก็ถ้าเธอหลบตาเขา มันก็จะเหมือนนางเอกในนิยายที่เธออ่านนะสิ เขาจะได้รู้ไปละว่า เธอคงจะรู้สึกอะไรกับเขาเข้าให้แล้ว แล้วมันเรื่องอะไร เธอถึงจะยอมให้เขารู้ บทที่11เขารู้ได้ไง พี่ขอบใจน้ำหวานมากๆเลยนะ แต่ว่า ปีนี้น้องน้ำหวานจะต้องเตรียมตัวเข้ามหาวิทยาลัยไม่ใช่หรอครับ พี่เจมเป็นฝ่ายทำลายความเงียบหลังจากที่สบตากับเธอเมื่อชั่วครู่ เขาเองก็ไม่หลบตาเธอเหมือนกัน ยังดีนะที่เขาเป็นฝ่ายพูดอะไรขึ้นมาก่อน เห็นเธอเก่งกล้าสามารถไม่หลบตาเขา แต่ในใจของเธอนี่สิ มันไม่เอาด้วย มันไม่สู้ หัวใจของเธอเต้นแรง ราวกลองที่ถูกนักดนตรีสายร็อกกระหน่ำฟาดไม่ยั้ง นี่เขาจะรู้บ้างไหมเนี่ย เอ๊ะ แต่เขารู้ได้ยังไงว่า ปีนี้เธอกำลังจะสอบเข้ามหาวิทยาลัย พี่เจมส์รู้ได้ไงคะ หญิงสาวไม่เก็บความสงสัยไว้ รีบถามออกไปทันที พี่ก็แค่เดาๆเท่านั้นเอง คราวนี้เป็นเขาแหละที่หลบตาเธอ เฮ้ยเฮ้ย นี่มัน หรือว่า ไม่หรอกน่า คงแค่บังเอิญ เขาไม่ใช่พระเอกในนิยายสักหน่อย แล้วเธอกับเขาก็เพิ่งรู้จักกันวันนี้เอง เธอนี่ช่างมโนจริงๆ น้ำหวาน งั้นเหรอคะ พี่เจมส์เดาเก่งจัง เรื่องเรียนของน้ำหวาน คุณป้ากับพี่เจมส์ไม่ต้องห่วงค่ะ ทุกคืนก่อนนอนวันจันทร์ถึงศุกร์ น้ำหวานจะทบทวนให้เต็มที่เลยค่ะ ตกลงคุณป้ากับพี่เจมส์รับน้ำหวานเป็นเด็กฝึกงานที่ร้านบิงซูแล้วใช่ไหมคะ แน่นอนครับ แล้วเราจะเริ่มต้นเรียนทำบิงซูกันเสาร์อาทิตย์ที่จะถึงเลยใช่ไหม พี่จะได้เตรียมของไว้น่ะ ค่ะ ยิ่งเร็วยิ่งดีเลยค่ะ น้ำหวานว่ามีคนรอกินบิงซูคุณป้าหลายคนเลย หนึ่งในนั้นก็น้ำหวานกับพี่น้ำผึ้งค่ะ งั้นน้ำหวานบอกคุณแม่ด้วยแล้วกัน ว่าพี่จะเป็นคนไปรับน้ำหวานที่บ้านเอง แม่ของน้ำหวานจะได้ไม่ต้องกังวล พี่จะไปแนะนำตัวให้คุณแม่น้ำหวานได้รู้จักด้วย วันนี้เลยดีไหม เขาเอ่ยถามเด็กสาวที่ดูจะอ่อนกว่าเขาราวๆ6 ปี เขาไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่า เขาจะได้มาใกล้ชิดเธอคนนี้ คนที่เขาชอบแอบมองเธออยู่บ่อยๆ และตอนนี้เขาทั้งซาบซึ้งในน้ำใจของเธอ และประทับใจในความเป็นกันเองของเธอด้วย ได้อย่างนั้นก็เยี่ยมไปเลยสิคะ แม่ของน้ำหวานจะต้องอนุญาตแน่ๆ เพราะแม่จะได้รู้ว่า น้ำหวานตั้งใจที่จะทำงานพิเศษจริงๆ คุณป้าคะ วันนี้น้ำหวานคงจะต้องกลับก่อนนะคะ เธอประนมมือไหว้แม่ของเขาอย่างสุภาพอีกครั้ง ขอบใจมากนะจ๊ะหนูน้ำหวาน ป้าขอบใจมากจริงๆ ถ้าไม่ได้หนู ป้าคงต้องขายกิจการบิงซูไปตามที่ลูกชายป้าเขาวางแผนไว้นั่นแหละ หนูกับพี่เจมส์คงต้องฝึกกันเยอะๆเลยล่ะค่ะ หนูเองก็กลัวทำชื่อเสียงร้านคุณป้าเสียหาย กลัวทำลูกค้าคุณป้าหายหมด ใช่ไหมคะพี่เจมส์ เธอหันไปส่งยิ้มหวานให้เจ้านายของเธอ ตอนนี้เธอจะเป็นลูกจ้างของเขาแล้ว ต้องพยายามสนิทกับเขาไว้ เวลาทำงานจะได้เข้าขากันไม่ขัดเขิน ข้อนั้นพี่ไม่กลัวเลย เพราะพี่มีนักชิมบิงซูอยู่ด้วยทั้งคน เขาพูดพลางปลายตามามองเธอ และยกยิ้มน้อยๆที่มุมปากให้เธอนิดๆ ใจละลายเวลาถูกผู้ชายยิ้มให้ มันเป็นแบบนี้นี่เอง อย่านะ อย่าเขิน แข็งขืนไว้ ยิ้มสู้เขาไปเลยน้ำหวาน คิดได้ดังนั้น หญิงสาวจึงส่งยิ้มแฉ่งจนหน้าบาน ตอบกลับเข้าไปเช่นกัน บทที่ 12 ตกหลุมรักครั้งแรก ระหว่างทางที่พี่เจมส์ขี่รถมอเตอร์ไซค์พาเธอมาส่งบ้าน เขายังเสนอตัวเป็นติวเตอร์อาสาให้เธออีกด้วย ถ้าน้ำหวานไม่รังเกียจ แล้วคุณแม่น้ำหวานไม่ว่า พี่พอจะช่วยติวให้น้ำหวานได้นะ พี่ไม่คิดเงินหรอก พี่ติวให้ฟรีเลย ปกติตอนเรียน พี่ก็หารายได้พิเศษจากการเป็นติวเตอร์อยู่แล้ว น้ำเสียงของเขาดูมั่นใจเอามากๆ จนทำเอาเธอเองก็มั่นใจในตัวเขาไปด้วย จะดีหรอคะ พี่เจมส์ต้องเหนื่อยมากแน่ๆ ไม่เป็นไร พี่เต็มใจ น้ำหวานยังคิดช่วยพี่กับแม่เลย เรื่องแค่นี้สบายมาก น้ำหวานตั้งใจเรียนที่โรงเรียนให้เต็มที่นะ พี่ทบทวนให้นิดหน่อย ก็คงไม่ยากแล้วล่ะ ค่ะ เราจะพยายามไปด้วยกันนะคะ ทั้งเรื่องเรียนของน้ำหวาน ทั้งเรื่องงาน ร้านขายบิงซูของพี่เจมส์กับคุณป้าด้วย ครับ เราสองคนจะพยายามไปด้วยกันนะ ประโยคสุดท้ายของเขายังก้องอยู่ในหู ในหัวสมองของเธออยู่เลย เราสองคนจะพยายามไปด้วยกันนะ ค่ะพี่เจมส์ เราจะพยายามไปด้วยกัน เธอตอบรับเขาอีกครั้ง ด้วยหัวใจที่ชื่นบาน เธอต้องบ้าไปแล้วแน่ๆ ที่รู้สึกอะไรแบบนี้ อาการแบบนี้ใช่ไหม ที่คนทั่วไปเขาเรียกกันว่า ตกหลุมรัก ถ้าเขาหันมามองสักนิด เขาคงจะได้รู้แน่ละทีนี้ ว่าเธอคิดอะไรกับเขาเข้าแล้ว แต่เพราะว่าเขาไม่ได้หันมามอง เธอจึงปล่อยให้ตัวเองได้ยิ้มออกมากว้างๆ เท่าที่อยากจะยิ้ม หญิงสาวมองขึ้นไปบนท้องฟ้าตอนนี้ วันนี้ท้องฟ้าสวยชะมัดญาติเลยยายน้ำหวาน นี่ถ้าเป็นฉากในหนังในละคร ฉากนี้นางเอกคงจะเอาสองแขน ค่อยๆโอบเอวของพระเอก แล้วซบหน้าลงเบาๆกับแผ่นหลังกว้างๆของพระเอกแล้วสิเนี่ย บ้าบ้า นอกจากมีอาการตกหลุมรักหนุ่มโดยกระทันหันแล้ว ตอนนี้เธอยังมีอาการหนัก ถึงขั้นเพ้ออีกด้วย บทที่ 13 งานพิเศษ ตายแล้วคุณแม่ขา คุณแม่ได้ยินชัดไหมคะ เมื่อกี้ยายน้ำหวานเรียกผู้ชายคนนั้นว่า ฮีโร่ของลูกค่ะ น้องไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน อันตรายมากนะคะ น้ำหวาน เธอรู้ไหม ว่าเธออาจจะถูกหลอกได้ง่ายๆ ยิ่งปกติกับเพื่อนผู้ชาย เธอยังไม่ค่อยสุงสิงด้วยเลย แล้วนี่จะตามกับทันหรือเนี่ย เกิดเขามาชักชวนไปนู่นมานี่ ใจเย็นก่อนพี่น้ำผึ้ง ก็น้ำหวานยังเล่าไม่ทันจบเลยค่ะ ตอนแรกพี่เจมส์เขาเป็นคนแปลกหน้าสำหรับน้ำหวานก็จริง แต่ตอนนี้ไม่แล้วล่ะค่ะ พี่เจมส์เป็นลูกชายของคุณป้าที่ขายบิงซูนมสด ที่ตลาด ที่เราสองคนชอบไปซื้อกินกันไงคะพี่น้ำผึ้ง อ้าว งั้นเหรอ แล้วไป แต่ก็ดูเธอปลาบปลื้มเขาเสียเหลือเกินนี่ พี่ก็ต้องห่วงเธอไว้ก่อน ก็เธอน้องรักของพี่นี่ งั้นดีเลย รักน้องขนาดนี้ พี่น้ำผึ้งต้องช่วยน้ำหวานขอร้องคุณแม่อีกแรงนึงนะคะ ถ้าคุณแม่ไม่อนุญาตให้น้ำหวานทำตามที่ขอ พี่สุดที่รักก็ต้องช่วยน้องใช่ไหมคะ หญิงสาวกระซิบที่ข้างหูพี่สาว อะไร นี่จะมัดมือชกพี่เหรอ พี่ยังไม่รู้เลยว่าเธอจะขอร้องอะไรคุณแม่ อยู่ดีๆก็จะให้พี่ไปร่วมเอออห่อหมกไปด้วย มันยังไงอยู่นะยะ โธ่พี่น้ำผึ้ง น้ำหวานไม่ทำเรื่องไม่ดีหรอกนะคะ นะ คนเป็นน้องทำหน้าทำตาอ้อนวอนพี่สาวให้ใจอ่อน ซุบซิบอะไรกันสองคนนี้ คุณแม่คาดคั้นลูกสาวทั้งสองด้วยความสงสัย น้ำหวาน ลูกอ่ะ ดูแปลกไปจริงๆนะ ตั้งแต่พูดถึงนายเจมอะไรนั่นน่ะ แม่เองชักจะห่วงลูกตังหงิดตังหงิดขึ้นมาแล้ว ถึงจะรู้จักก็จริง แต่ก็ไม่ได้สนิทสนมอะไรกับเขาหนักหนานี่ ยังไงแม่ว่าก็ต้องระวังตัวอยู่ดี ค่ะ ลูกจะระวังตัวค่ะ แต่ลูกมีเรื่องอยากจะขออนุญาตคุณแม่เรื่องหนึ่งนะคะ เรื่องอะไร ไหนว่ามาสิ คุณนิรมนอดที่จะเค้นถามลูกสาวคนเล็กไม่ได้ นี่ลูกคงจะไม่บอกแม่ว่า ลูกจะลองคบหากับนายเจมอะไรนั่นแบบแฟนหรอกนะน้ำหวาน โอ๊ยไม่ใช่เลยค่ะคุณแม่ อะไรมันจะไวไฟปานนั้นล่ะคะ น้ำหวานก็แค่จะขออนุญาตคุณแม่ไปทำงานหารายได้พิเศษช่วงเย็นวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ตั้งแต่บ่าย 3 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มค่ะ พูดจบก็ตรงปรี่เข้าไปกอดและเงยหน้ายิ้มให้แม่อย่างประจบเอาใจ บทที่ 14 อะไรอะไรก็นายเจมส์ ไม่ได้ แม่ไม่อนุญาตหรอก งานอะไร เลิกตั้ง2 ทุ่ม กว่าจะถึงบ้านไม่ดึกดื่นค่ำมืดกว่านี้หรอ อันตรายแท้ๆ ครอบครัวเราก็ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินอะไร ลูกจะทำไปทำไมหึน้ำหวาน คุณนิรมนชายตาไปมองลูกสาวคนโต เหมือนจะขอให้ช่วยปรามน้องสาวด้วยอีกคน น้ำผึ้งเองถึงกับทำหน้าอีหลักอีเหลือ กลืนไม่เข้าคายไม่ออก ไม่รู้จะช่วยใคร ก็เมื่อกี้ยายน้ำหวานน้องสาวตัวดี ขอแรงเธอให้ช่วยขอร้องแม่ให้ด้วยอีกทีหนึ่ง เอางี้ไหมคะแม่ ลองฟังเหตุผลของยายน้ำหวานก่อน ว่าคิดอะไรขึ้นมาถึงอยากจะหารายได้พิเศษ หรือต้องการเงินอยากเอาไปซื้ออะไร และงานที่จะไปทำน่ะ มันเป็นงานอะไรกันนะคะ น้ำผึ้งร่ายยาวอย่างรวดเร็ว พลางหันหน้าไปพยักพเยิด ให้คนเป็นน้องรีบอธิบายตามที่เธอบอกไป น้ำหวาน รีบบอกคุณแม่ไปสิ รายละเอียดงานที่เธอจะไปทำน่ะ มันเป็นงานอะไรกันแน่ งานที่น้ำหวานจะไปทำอยู่ไม่ไกลจากบ้านเราหรอกค่ะแม่ แค่ตลาดนัดหน้าหมู่บ้านเรานี่เองค่ะ น้ำหวานจะไปเป็นเด็กฝึกงานร้านบิงซูนะคะ พอดีคุณป้าที่ขายบิงซูป่วยนะคะ หกล้มข้อเท้าแพลงเลยต้องหยุดขายมาเดือนนึงแล้ว นี่ลูกชายคุณป้า พี่เจมส์นะคะ ตอนแรกเขาจะให้แม่เขาเลิกขายไปเลย เซ้งข้าวของพร้อมรถไปทั้งหมดเลย แต่คุณป้าเองยังอยากขายอยู่ แต่ตอนนี้ทำไม่ไหว น้ำหวานก็เลยคิดขึ้นมาได้ว่า ถ้าน้ำหวานไปช่วยเขาขายสักระยะ น้ำหวานก็ไม่ต้องเสียร้านบิงซูอร่อยๆไปนะคะ คุณป้าก็ยังไม่ต้องขายกิจการ แถมน้ำหวานยังได้ฝึกประสบการณ์ชีวิต เผื่อวันข้างหน้าได้มีกิจการเป็นของตัวเอง มันก็ดีนะคะคุณแม่ จะไปช่วยเขาน่ะ ทำเป็นแล้วหรือเรา ไม่ใช่ไปช่วยให้ยุ่งแล้วไม่ว่า แล้วทำคนเดียว เราทำไหวเหรอน้ำหวาน น้ำหวานไม่ได้ทำคนเดียวหรอกค่ะคุณแม่ น้ำหวานจะไปขายกัน2 คนกับพี่เจมส์ค่ะ ถึงขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์ไงคะ วันธรรมดาพี่เจมส์เขาทำงานประจำค่ะ นายเจมอีกแล้วนะ คนเป็นแม่พูดพลางถอนหายใจ แม่ และยังไม่ทันจะพูดจบประโยค ลูกสาวคนเล็กก็รีบรวบรัดตัดความเอาแต่ใจตัวเองทันที แม่อนุญาตใช่ไหมคะ น้ำหวานรักแม่ที่สุดเลยค่ะ คุณนิรมนหันไปมองหน้าลูกสาวคนโตอย่างขอความคิดเห็น น้ำผึ้งเห็นหน้าตาท่าทางของแม่ดูเคร่งเครียด กลัวเหตุการณ์จะบานปลาย เลยดึงมือแม่ของเธอไปพูดกันสองต่อสองเสียก่อนจะเกิดการทุ่มเถียงกันขึ้น น้ำหวานเองคิดว่าพี่จะต้องช่วยเธอเกลี้ยกล่อมแม่อีกแรง เลยไม่ว่าอะไร ที่อยู่ๆน้ำผึ้งก็ดึงแม่กระซิบกระซาบกับสองคนอย่างนั้น จบคลิปที่2ของมนต์รักบิงซูนะคะ ขอบพระคุณทุกการกดไลค์กดแชร์และการกดติดตามค่ะสำหรับท่านที่ชอบการเขียนนิยายของป้านวลก็สามารถกดเครื่องหมายกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปนิยายเสียงตอนต่อไปของทางช่องเราได้นะคะ วันนี้ป้านวลก็ต้องขอลากันไปก่อน ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ